เรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต่อมนุษย์เรานะพี่โอ
ใช
เดี๋ยวช่ว่งนี้ค่ะจะพาไปที่จังหวัดสตูลนะคะก็ได้มีการเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ค่ะซึ่งมทสามค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station เพิ่มโอกาสการเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยและก็ราคาประหยัดค่ะ เทสถานีผลิตน้ำควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสตูลค่ะนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมมทสามค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดสตูลแล้วก็เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายสักกากปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายคณิตคงช่วยนางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาครองผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยรวมให้การต้อนรับค่ะ
โดยในการนี้นางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าจุดเริ่มต้นของนโยบายน้ำดื่มสะอาดเพื่อประชาชนเนี่ยเป็นนโยบายของท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมแล้วก็ลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีบริการน้ำดื่มสะอาดเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็นำรองไปแล้วสิบแห่งนะคะแล้วก็จะเพิ่มอีกสามสิบแห่งทั่วประเทศในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ภายในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะให้ครอบคลุมทุกพื้นที่การให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคทั้งสองร้อยสามสิบเจ็ดสาขาโดยโครงการนี้เนี่ยจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีน้ำดื่มที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพเนื่องจากเป็นกระบวนการผลิตน้ำด้วยระบบ Reverse Osmosis มีการฆ่าเชื้อด้วยระบบรังสี ยู วี เพื่อบริการพี่น้องประชาชนให้มีน้ำสะอาดไว้อุปโภคบริโภคแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยแล้วก็ราคาประหยัดช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำที่มันบรรจุขวดจากท้องตลาดที่มีราคาสูงค่ะ
ทางนี้ค่ะก็เพื่อตอบสนองนโยบายการประปาส่วนภูมิภาคเขตห้าก็ได้ผิดหน้าเลือกพื้นที่ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลเป็นสถานที่ก่อสร้างจุดบริการน้ำดื่มสะอาด Mini Station นะคะเทผลิตน้ำดื่มสะอาดอันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตค่ะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอควนโดนแล้วก็อำเภอใกล้เคียงว่า สองพัน ครัวเรือนเลยนะที่เขาประกอบอาชีพหลักก็คือการทำสวนยางพาราปั๊มน้ำมันการทำนาแล้วก็ทำสวนผลไม้ลอดไปจนสถานศึกษาหน่วยงานราชการแล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่จำนวนมากนั่นเองค่ะ
นี่นะคะเรื่องของน้ำดื่มเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดเป็นกระบวนการน้ำประปาสะอาดเพื่อเป็นของประชาชนแหละนะบางแห่งน้ำประปากินได้นะ
อืม ใช่พี่โอก็คือืมันปลอดภัยถูกหลักอนามัยแล้วก็ราคาก็ประหยัดด้วยเหมือนกัน
อ ม ใช่ ถูกต้องค่ะก็เรียกว่าเป็นการสร้างความเท่าเทียมแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวภายในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็จะครอบคลุมทุกพื้นที่เลย
อ่าก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ใช่ค่ะ